ต้นฉบับคลิปจากพายเมชั่นให้เสียงภาคไทยโดยคุณอันโด
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการผีโหดยามเฮีย
ตอนสปริงแท็บกับม้าที่หายไปของเขา เรื่องราวทั้งหมดนั้นเริ่มต้นมาจากร้านอาหารแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองร้างที่มีผู้คนมากมาย
เฮ้ยเบื่อจังเลยทำงานมาทั้งวันแล้วเล่นเกมสักหน่อยดีกว่านะ
หยุดแค่นั้นเลยยามเฮียมึงคิดจะเล่นเกมในเวลางานอีกแล้วใช่ไหมกูจะตามไปหักคอมึง
เฮ้ยชิบหายแล้วมันรู้ได้ไงแย่แล้วเฮ้ยเลยคนสิว่ากูอยากรู้มันอยู่ไหนแม่งเสือกมาพังตอนนี้อีกช่วยไม่ได้งี้ต้องไปปิดประตูอย่าอ้าวโอ้ยชอได้เปิดคอมปั๊บอันโหลโอ้โหเวรกรรมตามทันกูแล้วสินะแม่งเอ้ยไม่น่าโหลดหนังโป๊เยอะเกินไปเลยขอแม่งโดนไปรัดแดกจนได้เร็วๆสิวะ
โอ้โหไอ้ยามเฮียมึงเอาม้ากูไปซ่อนไว้ไหนเอาคืนมา
<laughs> ชิบหายแล้วมันรู้ความจริงได้ไงวะเนี่ยต้องรีบไปเนียนส่องดูปั๊บเอ้ยจะมันอยู่ไหนวะมึงอยู่นี่เลยเนี่ย
เนียนจริงนะมึงไอ้ยามเฮียมึงเอาม้ากูไปซ่อนไว้ไหนสารภาพมาเดี๋ยวนี้นะไอ้เวร
บ้ากูไม่ได้เอาไปไปดูล็อกเกอร์ตัวเองใหม่ไป
ไปดูล็อกเกอร์ใหม่เลยได้แต่ถ้ากูไม่เจอนะกูจะกลับมาหักคอมึงไอ้ยามเฮีย
ได้เลยขอให้โชคดีนะไอ้ตูดหมึกหลอกควายสบายใจจังหลอกกี่ครั้งแม่งก็ยังเป็นควาย <laughs> ไหนดูสิ
เฮ้ย กูไปดูมาแล้วไม่เห็นจะมีเลย
หาดูดีๆยัง
โหมึงจะเล่นลิ้นกับกูแล้วไอ้ยามเฮียสารภาพมาว่ามึงเอาไปซ่อนใช่ไหม
ก็บอกแล้วไงว่ากูไม่ได้เอาไปซ่อนนะทำไมมึงไม่รู้จักสงสัยคนอื่นบ้างวะอ่ะนั่นเฟรดดี้นี่
ฮะเฟรดดี้เหรอ
สวัสดี
เออสวัสดี
ย่าเฟรดดี้
Yo what's up ยาม
นี่พวกมึงไปสนิทกันตอนไหนเนี่ยมึงเป็นผีนะเฟรดดี้แต่เขาเล่น ROV ด้วยกันนะกูว่าแล้วมึงนี่เองตัวการที่ทำให้ยามมันติดเกมแต่ตอนนี้นะไอ้ยามมันเอาม้าเราไปซ่อนแล้วเว้ย
แล้วยังไงอ่ะ
ก็หมายความว่าไม่มีม้าให้มึงดูดแล้วไงโอ้ชิบหายเดี๋ยวแกขึ้นไปหาชั้นบนนะเฟรดดี้ส่วนฉันจะถามไอ้ยามนี่ให้ได้ว่ามันเอาไปซ่อนไว้ไหนได้ครับพี่ดีครับนายสบายครับท่านเดี๋ยวก่อนเฟรดดี้มึงไปผิดทาง
อ้าวแม่งไม่ฟังกูเลย
เอาล่ะมึงบอกเดี๋ยวนี้มึงเอาของกูไปซ่อนไว้ไหน
ไม่ได้เอาไปสาบานให้เหนียวไก่หายเลย
กูไม่เชื่อกูจะตามไปหักคอมึงเดี๋ยวนี้แต่กูจะกวาดมึงอีกครั้งหนึ่งถ้ากูหาไม่เจอแล้วมึงตายแน่ๆ
ฮู้ลาดไอหานี่แม่งโง่ชิบหายเลยหลอกนิดหน่อยแม่งก็เชื่อมึงเข้ามาในนี้ได้ยังไงเนี่ยไงก็มึงเปิดประตูทิ้งไว้ไอ้ควายตาย <laughs>
ไอ้ยามเฮียนั่นมันหลอกกูอีกแล้วไอ้เปรตไอ้กูจะฆ่ามึงมึงตาย
อัจจะ
เออโหยเจ็บชิบหายเลย
<laughs> เสร็จโจรหาเรียบร้อยไอ้หน้าโง่จัดการมันเลยฟ็อกซี่
ฟ็อกซี่นี่มึงทรยศเหรอเนี่ย
แหมก็ยามันบอกจะแบ่งมาให้ครึ่งนึงอ่ะเฮ้ยได้ยินเสียงนั้นป่ะ
ฮะเสียงอะไร
ลองฟังดู
เพอเจออะไรไม่เห็นมีเสียงอะไรเลยนี่หว่า
ก็เสียงบอกเวลา6 โมงไงไอ้โง่มึงโดนกูหลอกอีกแล้ว <laughs> ยู